สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะมาสอนในเรื่องของการอ่านการเขียนจำนวนนับ ที่มากกว่า หนึ่งแสน นะครับในหน้า ห้า ถึงหน้า เจ็ด หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เล่มที่หนึ่ง นะครับในเรื่องจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นะครับซึ่ง ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการอธิบายแบบฝึกหัดที่อยู่ในหน้า ห้า ถึงหน้า เจ็ด ด้วย นะครับไปดูการอ่านการเขียนจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน กันเลย และก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับหรือถ้าหากมีข้อสงสัย อะไร นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับหากมีเวลาจะมาตอบคำถามให้ นะครับ การอ่านจำการอ่านการเขียนจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นะครับจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน แต่ไม่เกิน สิบล้าน นะครับตัวอย่าง ข้อมูลจำนวนประชากรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระนองเป็นจังหวัดอยู่ในภาคใต้มีประชากรน้อยที่สุดจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า คน กาฬสินธุ์เป็นจังหวัดอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีประชากร เก้าแสนแปดหมื่น สี่พันเก้าร้อยเจ็ด คน กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยอยู่ในภาคกลางมีประชากรมากที่สุดจำนวน ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ คน ระนองมีประชากร หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า คนซึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า คน เป็นจำนวนหกหลักนะครับก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หลัก ตามหลักลูกคิดดังนี้นะครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันและก็หลักหมื่นหลักแสน ซึ่งเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยก็จะเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แปดสิบเก้า เขียนเป็นตัวหนังสือก็จะเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า แรงเงาลูกคิดแสดงจำนวนประชากรของจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมทั้งเขียนแสดงตัวเลข อ่ะเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะครับประชากรจังหวัดกาฬสินธุ์มีเท่าไหร่ครับ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ด นะครับหลักหน่วยมีอยู่เจ็ดระบายสีไปเจ็ด หลักสิบ ศูนย์ก็ไม่ต้องระบายสีหลักร้อยมีอยู่เก้าก็ระบายไปเก้า หลักพันมีอยู่สี่ก็ระบายไปสี่หลักหมื่นมีอยู่แปดก็ระบายไปแปดหลักแสนมีอยู่เก้าก็ระบายไปเก้านะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับหลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นและก็หลักแสน ซึ่งเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยก็จะได้ว่า เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ด เขียนเป็นตัวหนังสือนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ด นะครับเขียนแบบนี้นะครับ มาดูในหน้าต่อไปนะครับ ซ้ายมือเป็นหลักลูกคิดมีหลักแสนอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับมีลูกคิดอยู่สิบลูกก็จะมีค่าเท่ากับสิบแสนซึ่งเท่ากับนะครับหลักลูกคิดทางด้านขวามือก็คือหนึ่งล้าน สิบแสนก็คือหนึ่งล้านนะครับเพราะสิบหน่วยคือหนึ่งสิบ สิบสิบคือหนึ่งร้อย สิบร้อยคือหนึ่งพัน สิบพันคือหนึ่งหมื่น สิบหมื่นคือหนึ่งแสนดังนั้นสิบแสนก็เท่ากับหนึ่งล้านนะครับเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือหนึ่งล้านนะครับเป็นเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขศูนย์อยู่หกตัว เป็นตัวเลขไทยนะครับก็เขียนแบบนี้คือหนึ่งล้านตัวหนึ่งไทยแล้วก็เลขศูนย์อีกหกตัวนะครับนับมาสามตัวใส่เครื่องหมาย นะครับเขียนเป็นตัวหนังสือก็คือหนึ่งล้าน หลักที่อยู่ติดกันทางซ้ายของหลักแสนเราเรียกว่าหลักล้าน นะครับ ซึ่งเป็นที่มา ของโจทย์ว่าให้ แรเงาลูกคิดแสดงจำนวนประชากรของกรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งเขียนแสดง ด้วย ตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะครับโดยกรุงเทพมหานครมีประชากรอยู่ ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับซึ่ง ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ คนเป็นจำนวนเจ็ดหลักก็คือมีอยู่เจ็ดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นั่นเอง นะครับ หลักหน่วยมีอยู่สี่เราก็ระบายไปสี่ลูกหลักร้อยหลักสิบมีอยู่แปดเราก็ระบายไปแปดหลักร้อยมีอยู่สองเราก็ระบายสองหลักพันมีสองเราก็ระบายสองหลักหมื่นมีเก้าเราก็ระบายเก้าหลักแสนมีหกเราก็ระบายนับมาหกนะครับหลักล้านมีอยู่ห้าเราก็นับมาห้าแล้วก็ระบายซึ่งก็จะได้ดังนี้ นะครับหลักหน่วยมีอยู่สี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักสิบมีอยู่ แปดก็นับมาแปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเพราะทั้งหมดนี้มีอยู่เก้านะครับหลักร้อยมีอยู่สองก็ระบายสองหลักพันมีสองก็ระบายสองหลักหมื่น มีอยู่เก้าก็ระบายไปเก้าหลักแสนมีอยู่หกก็ระบายไปหกหลักล้านมีอยู่ห้าก็ระบายไปห้าซึ่งเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยจะได้ดังนี้ ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ นะครับเขียนเป็นตัวหนังสือก็จะได้ว่า ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ต่อไปหน้าที่เจ็ด นะครับห้าล้านหกแสนเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือก็คือห้าล้านหกแสน ห้าล้านหกแสนเท่ากับห้าสิบหกแสน หรือห้าร้อยหกสิบหมื่น นะครับ ต่อไปแรงเงาลูกคิดแสดงจำนวนเจ็ดสิบเอ็ดแสนพร้อมทั้งเขียนแสดงด้วยตัวเลขและตัวหนังสือนะครับ แรงเงาเจ็ดสิบเอ็ดแสน นะครับ อันนี้คือสิบแสนเป็นหนึ่งล้านเพราะนั้นเจ็ดสิบเอ็ดแสนก็ต้องมีอยู่หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบจนครบเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งแสน ก็จะได้ออกมาดังรูปนะครับเจ็ดสิบเอ็ดแสนก็คือนี้หนึ่งสิบแสน สองสิบแสน สามสิบแสน สี่สิบแสน ห้าสิบแสน หกสิบแสน เจ็ดสิบแสนกับอีกหนึ่งแสน นะครับเขียนเป็นเขียนแสดงด้วยตัวเลขก็จะได้ว่า เจ็ดล้านเจ็ดล้านหนึ่งแสนนะครับหรือถ้าเป็นตัวเลขไทยก็จะเป็นเจ็ดล้านหนึ่งแสน ถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับก็จะได้ดังนี้ เจ็ดล้านหนึ่งแสนนะครับ สุดท้าย นะครับสิบล้าน นะครับมีหลักล้านอยู่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับเท่ากับหนึ่ง สิบล้าน สิบล้านเท่ากับหนึ่ง สิบล้านเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะเป็นสิบ ล้าน ตัวเลขไทยก็จะเป็นสิบล้านตัวหนังสือก็ สออีบอสิบลออานอลานไม่ทุนล้านนะครับซึ่งหลักที่อยู่ติดกันทางซ้ายของหลักล้าน คือหลักสิบล้านนะครับทางซ้ายมือของหลักล้านก็คือสิบล้าน ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะครับแล้วจะรีบมา สอน คลิปในหน้าต่อไปให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ